สวัสดีค่ะพี่ๆ หนูชื่อบีนะคะ บ้านของหนูอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งกลางเมือง เมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย วันนี้หนูมีประสบการณ์ของหนูจะมาเล่าให้กับพี่ๆฟังค่ะ บ้านของหนูเป็นบ้านหลังเล็กๆ อยู่ในชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง ภายในบ้านหลังน้อย ก็จะมีพ่อกับแม่ที่อาศัยอยู่ด้วยกันค่ะ การแบ่งห้องก็มีเพียงตู้เสื้อผ้าพลาสติกกั้นเอาไว้ แค่นั้นล่ะค่ะ กลางคืนเวลาพ่อกับแม่เขาหิว เขาลุกขึ้นมากินขนมหวานกลางดึก เสียงดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ หนูก็รู้หมดละค่ะ บางคืนหนูนอนฟังพ่อกับแม่กินขนมด้วยกัน ก็ยังแอบหิวไปด้วยเลยนะคะ พ่อของหนูมีอาชีพเป็นยาม ส่วนแม่ก็เป็นสาวบาร์ บางวัน พ่อกับแม่ก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ถ้าวันไหนพ่อเข้ากะกลางคืน แม่ก็จะหิ้วแขกกลับมาด้วยเป็นประจำ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ แม่ของหนูรับจ็อบแบบนี้อยู่บ่อยๆ และพ่อของหนูเขาก็รู้นะคะ แต่พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร บางคืนที่พ่ออยู่ แม่ก็ยังพามาที่บ้าน และนึกถึงเวลานั้นที่พ่อหลบมาอยู่ในห้องของหนูนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นสาเหตุของเรื่องที่หนูจะมาเล่าให้พี่ๆฟัง สังคมของหนูมันไม่ได้สวยหรูอะไรหรอกนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องศีลธรรม ยิ่งไม่ต้องถามใหญ่ หาได้นะคะจากสังคมของหนู มันก็มีบ้าง แต่มันก็มีน้อยมากๆ จะบอกว่าไอ้ที่ดีๆอ่ะมันก็มีนะคะ แต่ไอ้ที่ไม่ดีมันอาจจะมากกว่า แต่หนูก็ดันไปอยู่จำพวกที่ไม่ดีเสียด้วยสิคะ แต่หนูก็ไม่เคยเสียใจเลยนะคะ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น หนูเป็นคนเลือกเองค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนั้นหนูอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ วัยกำลังอยากรู้อยากลอง ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นแหละค่ะว่า ห้องของหนูอ่ะ มันไม่ได้เก็บเสียงอะไร ใครกินขนมเสียงดังก็ได้ยินหมดแหละค่ะ มันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้น ก่อนหน้านี้หนูนอนฟังพ่อกับแม่ของหนูกินขนมกันกลางดึกบ่อยๆ หนูก็มีรู้สึกหิวบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหนูหิว หนูก็ต้องหาทำกินเอง กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกเรื่อง แต่บังเอิญวันนี้เป็นช่วงวันลอยกระทง แม่ของหนูก็กลับไปทำงานตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ โรงแรมประจำของแม่มันเต็ม แม่ก็ดันหิ้วลูกค้าติดมือมาด้วย แล้วก็เกิดหาที่ลงไม่ได้ แม่ก็เลยพามาที่บ้านค่ะ แล้ววันนั้นพ่อก็ดันอยู่บ้านซะด้วย หนูเห็นพ่อกับแม่กำลังตกลงอะไรกันบางอย่าง สักพักพ่อก็หอบหมอนและผ้าห่มมาที่ห้องหนูค่ะ แค่นี้หนูก็รู้แล้วค่ะว่า อะไรเป็นอะไร ในระหว่างที่แม่กับลูกค้ากำลังบรรเลงเพลงลอยกระทงกันอยู่นั้น หนูก็ถามพ่อว่า พ่อทำใจได้ยังไงที่แม่ทำงานแบบนี้ แต่พ่อก็บอกว่ามันเป็นอาชีพของแม่ พ่อก็เลยไม่ได้ติดอะไร แหมระหว่างที่หนูกำลังกระซิบกระซาบกับพ่อ แม่ของหนูคงถูกใจเพลงที่ลูกค้าคนนี้บรรเลงให้ฟัง แม่ก็ร้องเพลงตาม จนหนูกับพ่อหันมองหน้ากัน แล้วก็กลืนน้ำลายอึกใหญ่ลงคออย่างยากลำบาก เพลงที่แม่ร้องก็บรรเลงต่อไปเรื่อยๆ จนหนูทนไม่ไหว จึงขยับเข้าไปใกล้ๆพ่อ แล้วก็ซิบถามพ่อว่า ให้พ่อสอนหนูร้องเพลงหน่อยได้ไหม หนูอยากร้องเพลงแบบแม่บ้าง หนูได้ยินมานานแล้ว หนูทนไม่ไหวแล้วจ้ะพ่อ พ่อเองก็หันมองหน้าหนูด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าหนูจะกล้าขอเรื่องนี้ แล้วหนูก็บอกกับพ่อต่อไปว่า หนูก็รู้นะว่าพ่อเองก็อยากร้องเพลง หนูสังเกตเห็นไมค์ของพ่อ มันพร้อมที่จะร้องเพลงนานแล้ว พอหนูพูดจบ พ่อก็ถามหนูกลับมาคำเดียวว่า หนูจะไม่เสียใจใช่ไหม หนูพยักหน้าแทนคำตอบให้กับพ่อ แล้วก็กลืนน้ำลายอึกใหญ่อีกครั้ง หลังจากนั้นพ่อก็ส่งไมค์ให้หนูหัดร้องเพลงเป็นครั้งแรก หนูก็งกงกเงินเงินนะคะ พ่อเองก็ค่อยๆบรรเลงเพลงรักอย่างเบาๆ พ่อสั่งไว้ว่าถ้าร้องเพลงดังไปแม่จะได้ยิน หนูจึงทำได้แค่กัดฟัน ฟังเพลงที่พ่อบรรเลงด้วยความเพลิดเพลิน และวันนั้นในคืนลอยกระทง มันก็คือประสบการณ์ครั้งแรกของหนู บอกตามตรงนะคะ ว่าหนูอะประทับใจสุดๆ หนูรู้ถึงคำว่าแซ่บมันเป็นยังไง หลังจากคืนนั้น หนูกับพ่อ เราก็ช่วยกันทำขนมหวานกันทั้งคืน ทั้งร้องเพลงด้วยกันบ่อยๆ พ่อคือคนแรกที่หนูรัก รักในทุกๆเรื่อง จนกระทั่งเวลาผ่านไป ในทุกครั้งที่แม่และพ่อกินขนมกันสองคน หนูกลับหึงแม่ของตัวเองซะอย่างนั้น หนูไม่ชอบให้พ่อกับแม่กินขนมด้วยกันเลย แต่หนูเองก็แสดงออกอะไรมากไม่ได้ เพราะเรื่องที่หนูกับพ่อทำมันเป็นความลับระหว่างหนูกับพ่อสองคน แต่หนูก็แกล้งบอกแม่ไปนะคะว่า เวลาแม่ได้ลูกค้ามา ให้พามาที่บ้านเถอะ เพื่อที่จะได้ประหยัดค่าโรงแรม และแม่เองก็เห็นดีเห็นงามด้วยซะอย่างนั้น และทุกครั้งที่แม่พาลูกค้ามาที่บ้าน หนูกับพ่อก็จะได้ทำขนมหวานกินแบบนี้ด้วยกันตลอดนี่คือสิ่งที่หนูต้องการ และพ่อเองก็ยังชมหนูอีกด้วยว่า ตอนนี้หนูทำขนมเก่งขึ้น แล้วก็ร้องเพลงเก่งขึ้นกว่าแม่ของหนูซะอีก เก่งจนกะทิที่พ่อเคี่ยวเอาไว้เดือดอยู่บ่อยๆ แต่หนูก็กินจนหมดนะคะ เพราะว่ามันหวานมันหอมอร่อยมากๆ พี่ๆคะ พี่ๆว่าถ้าวันหนึ่งแม่รู้เรื่องของหนูกับพ่อขึ้นมา แม่จะว่ายังไงหรอคะ หรือพี่ๆมีความคิดเห็นเรื่องของหนูยังไงบ้าง พี่ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันหนูหน่อยนะคะ เพราะหนูเองก็เหงาๆนะคะ และเอาไว้คราวหน้าคราวหลัง หนูจะมาเล่าเรื่องของหนูให้พี่ๆฟังบ่อยๆนะคะ พี่ๆทุกคนช่วยติดตามฟังเรื่องของหนูด้วยนะคะ วันนี้หนูไปก่อนค่ะ พูดแล้วก็รู้สึกหิวขนมขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ <laughs>